ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่536 เอโลอิสและชอนซึ่งยังไม่ได้ออกไปจากโรงพยาบาลพวกเขาเกือบจะล้มลงเพราะขาของพวกเขาอ่อนแรงลงหลังจากที่รู้ว่าเมเดลีนและเจเรมี่เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ พวกเขารีบมุ่งไปที่ห้องฉุกเฉินและเห็นเจเรมี่รออยู่ข้างนอกเขานั่งนิ่งซึมอยู่บนเก้าอี้มือของเขายังมีเลือดไหลอยู่ เขาดูเย็นชาไร้หัวใจและร่างกายของเขาได้แผ่ความเย็นเยือกออกมาด้วยบรรยากาศที่ดูขมขื่นการเข้าใกล้เขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเหมือนดั่งร่างกายถูกแทงด้วยรองเท้าสเก็ตน้ำแข็งที่แหลมคมบนตัวเขา เอโลอิสยังจำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วได้ตอนที่เมเดลีนถูกส่งไปยังเตียงผ่าตัดเจเรมี่ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันตื่นตระหนกจนไร้ซึ่งสติ ดูเหมือนเอโลอิสจะเข้าใจแล้วในเวลานี้ว่าทำไมเจเรมี่จึงโกรธเธอและเมเรดิตอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเมเดลีน ตอนนี้เอโลอิสก็มีลางสังหรณ์เช่นกันเธอไม่ต้องการให้ภาพเมื่อ3 ปีที่แล้วเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งจริง ฮ่าฮ่า เมื่อมองเห็นไฟสีแดงสาดส่องออกมานอกห้องฉุกเฉินหัวใจของเอโลอิสและชอนก็ตึงเครียด เมเดลีนอย่าเป็นไรนะได้โปรดเธออย่าลงโทษครอบครัวของคุณและลูกของคุณแบบนี้เลย คาเลนและอีวอนพอรู้เรื่องว่าเมเดลีนประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และขณะนี้กำลังเข้ารับการผ่าตัดในห้องฉุกเฉินอยู่พวกเธอก็รีบไปที่นั่นด้วยความสนุกสนานในทันที เมื่อเห็นว่าเอโออิสและชอนอยู่ที่นั่นด้วยคาเลนก็เลือกที่จะไม่สนใจพวกเขาและเดินตรงไปหาเจเรมี เมื่อเห็นมือของเจเรมี่มีเลือดออกคาเลนก็ดูกังวลใจเจเรมี่มือแกบาดเจ็บเราต้องห้ามเลือดก่อนนะ เธอดึงเจเรมี่เข้ามาขณะที่พูดแต่ก่อนที่เธอจะแตะต้องเสื้อผ้าของเจเรมี่เธอก็ได้ยินเขาพูดอย่างเย็นชาว่าอยู่ให้ห่างจากฉัน คาเลนรู้สึกลำบากใจและคิดว่ามันยากที่เธอจะยึดมั่นกับความโอหังของเธอต่อไป เมื่อเห็นแบบนี้อีวอนที่ตามมาด้วยก็หยิบทิชชู่ออกมาทันทีและเอนตัวไปหาเจเรมี่ด้วยความกังวลใจ เจเรมี่อย่าทำแบบนี้เลยคุณป้าเป็นห่วงพี่นะดูพี่สิพี่เสียเลือดไปมากแล้วแย่จริงๆเลย เธอพูดด้วยน้ำเสียงกังวลในขณะที่จะเอื้อมมือไปเช็ดบาดแผลของเจเรมี่ แต่เธอก็ได้ยินคำตอบกลับที่เย็นชาของเจเรมี่อย่างไม่คาดคิดออกไปอย่ามาแตะต้องตัวฉัน อีวอนเม้มริมฝีปากของเธออย่างกังวลใจเจเรมี่ฉันก็เป็นห่วงนายเหมือนกันนะ ฉันไม่ต้องการการดูแลจากเธออย่าเข้ามาใกล้ฉันออกไปซะ เจเรมี่แกพูดกับอีวอนแบบนี้ได้ยังไงเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องของแกนะ ลูกพี่ลูกน้องของผมเหรอร่างสูงที่ดูหล่อเหลาของเจเรมี่ยืนขึ้นช้าๆในตาลึกล้ำของเขาหลบตาลงและเงาที่ปกคลุมตัวเขาดูน่ากลัวมากภรรยาของฉันเป็นคนที่นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินโดยที่มีหมอกำลังต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตเธออยู่ระหว่างความเป็นและความตายฉันได้ไปขอให้ลูกพี่ลูกน้องมาเป็นห่วงฉันเหรอ ไปให้พ้นไปให้ไกลๆฉันไม่อยากเห็นหน้าคนที่เรียกตัวเองว่าญาติอีก เขารู้สึกขยะแขยงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนั่นทำให้อีวอนตกตะลึงด้วยความอายและไม่พอใจ เธอเป็นภรรยาแบบไหนกันเธอมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นมานานแล้วและถึงกับวางยาพิษฆ่าคุณปู่ของแกมันไม่น่าแปลกหรอกที่ผู้หญิงแบบนี้จะตายไปนะคาเลนพูดอย่างขุ่นเคือง คาเลนคุณกำลังพูดอะไรออกมาคุณไม่สงสารคนที่อาจจะสูญเสียชีวิตได้อย่างไรมาพูดใส่ร้ายลูกสาวฉันแบบนี้ได้ยังไงเอโลอิสและชอนตอบกลับอย่างทันควันด้วยความโกรธ ที่คุณป้าพูดคือความจริงอีวอนร่วมวง ปัง เสียงเจเรมี่ต่อยผนังด้วยกำปั้นพร้อมกับดวงตาที่เย็นชาของเขาถ้าคุณใส่ร้ายลินนี่อีกอย่าโทษผมที่จะไม่สนใจความสัมพันธ์ของเราอีกต่อไป ปากของคาเลนสั่นระริกด้วยความตกใจแม้แต่อีวอนเองก็ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เอโลอิสโกรธมากและเธอกำลังจะโต้แต่ทันใดนั้นไฟในห้องผ่าตัดก็ดับลง เจเรมี่เงยหน้าขึ้นและเห็นประตูห้องผ่าตัดเปิดออกเขาวิ่งไปหาหมอที่อยู่ในชุดเสื้อกาวสีขาวด้วยท่าทางกังวลใจหมอภรรยาของผมเป็นยังไงบ้างครับเธอเป็นอย่างไรบ้าง บทที่537คุณหมอมองเจเรมี่ที่ดูกังวลและปลอบโยนเขาอย่างใจเย็นคุณไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักภรรยาของคุณไม่มีอันตรายถึงชีวิตและไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยฟกช้ำบนร่างกายของเธอด้วยแต่อาการบาดเจ็บที่มือของคุณดูจะร้ายแรงกว่าเธอนะ เจเรมี่ไม่แม้แต่จะมองฝ่ามือที่มีเลือดไหลของเขาของผมเป็นเพียงอาการบาดเจ็บที่พื้นผิวผมอยากรู้อาการของภรรยาผมถ้าเธอสบายดีแล้วทำไมเธอถึงสลบไปด้วยสีหน้าไม่ค่อยจะสู้ดีนักล่ะตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างผมต้องการที่จะเข้าไปข้างในและดูเธอ ในขณะที่เขากำลังพูดเขาก็กำลังวิ่งเข้าไปในห้องฉุกเฉินแล้ว3 ปีก่อนเมเดลีนได้เข้าห้องฉุกเฉินในลักษณะที่คล้ายกันนี้และไม่เคยกลับมาออกอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นได้ทิ้งบาดแผลและรอยแผลในใจซึ่งลบไม่ออกให้แก่เขา เขากลัวว่าภาพวันนั้นจะเกิดขึ้นอีกและเมเดลีนจะไม่มีวันได้กลับออกมาหลังจากเข้าไปในห้องนั้นอีก เขาไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวดได้อีก เมื่อแพทย์และพยาบาลเห็นเช่นนี้พวกเขาก็รีบคว้าตัวเจเรมี่ไว้คุณครับภรรยาของคุณไม่มีอันตรายถึงชีวิตของเธอเลยจริงๆเธอได้รับกระทบกระเทือนและลิ่มเลือดในสมองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นลิ่มเลือดจะหายไปเองขึ้นอยู่กับสถานการณ์สิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดในตอนนี้คือการพักฟื้นที่ดีนะครับ คุณไม่ได้โกหกผมใช่ไหมเจเรมี่ถามอย่างสงสัย คุณหมอยิ้มผมจะพูดเล่นเรื่องอาการคนไข้ไปทำไมคุณกังวลเรื่องภรรยาของคุณมากเกินไป เมื่อได้ยินข้อสรุปสุดท้ายของหมอแล้วเจเรมี่เอโลอิสและชอนต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก คาเลนและอีวอนจ้องไปที่ห้องฉุกเฉินในขณะที่รู้สึกไม่พอใจแล้วพวกเขาก็หันหน้าหนีด้วยความโกรธ หลังจากนั้นไม่นานเมเดลีนก็ถูกส่งไปที่ห้อง VIP ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนเธอหลับไปตลอดทั้งเวลาและยังไม่ตื่น เจเรมี่คอยดูแลอยู่เคียงข้างเธอตลอดทั้งวัน หลังจากที่เฟลิเป้เห็นป้ายทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุใกล้โรงพยาบาลทางทีวีเขาก็เข้าใจได้ว่าเพราะอะไรเขาจึงไม่สามารถติดต่อเมเดลีนได้เลย เขารีบไปโรงพยาบาลในทันทีและเมื่อทราบห้องผู้ป่วยของเมเดลีนแล้วเฟลิเป้ก็ก้าวยาวๆออกไปอย่างรีบร้อน เมื่อเขามาถึงที่ประตูเขาก็เห็นผ่านหน้าต่างเล็กๆบนประตูว่าเจเรมี่กำลังเช็ดหน้าของเมเดลีนด้วยผ้าขนหนูในขณะที่เธอนอนหมดสติ การเคลื่อนไหวของเขาดูระมัดระวังอ่อนโยนและทนุถนอมราวกับว่าเขากลัวว่าการกระทำของเขาจะทำให้เมเดลีนเจ็บ วันนี้ควรจะเป็นวันที่เจเรมี่และเมเดลีนได้รับใบหย่าแต่อุบัติเหตุทางรถยนต์กระทันหันนี้ทำให้เรื่องนี้ต้องยุติลง แสงเย็นเยียบอันไม่น่าพึงพอใจได้ส่องออกมาจากดวงตาสีดำที่เงียบสงบของเฟลิเป้ เขาถือช่อดอกไม้และเปิดประตูวอร์ดด้วยท่าทางเย็นชา ขณะที่เจเรมี่จับมือของเมเดลีนไว้เพื่อต้องการจะบอกความคิดของเขากับเธอเขาก็เหลือบไปเห็นการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเฟลิเป้ความอ่อนโยนในดวงตาของเขาจางหายไปทันที คุณมาที่นี่เพื่ออะไรเจเรมี่เดินเข้าไปหาเฟลิเป้รู้สึกไม่พอใจและห้ามไม่ให้เขาเข้ามา เฟลิเป้วางช่อดอกไม้ลงบนโต๊ะกาแฟแล้วยกมุมปากขึ้นผมมาที่นี่เพื่อเยี่ยมคู่หมั้นของผมผมต้องขอคำอนุมัติจากคุณด้วยเหรอ เฮ้อเจเรมี่หัวเราะเบาๆไม่มีคู่หมั้นของคุณที่นี่ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เจเรมี่ถ้าวิล่าตื่นขึ้นมาตอนนี้นายคิดว่าใครคือคนที่เธอจะขอให้ออกไปจากที่นี่เหรอนายเองก็รู้คำตอบที่ชัดเจนในใจอยู่แล้วเฟลิเป้ก้าวเข้ามาช้าๆและเดินไปที่ข้างเตียง เมื่อเห็นใบหน้าที่อ่อนล้าและหลับไหลของเมเดลีนเขาก็ขมวดคิ้ว บทที่538ด้วยความที่ไม่พอใจที่เฟลิเป้จ้องมองเมเดลีนอย่างเสน่หาเจเรมี่จึงก้าวไปขวางหน้าและบังสายตาของเฟลิเป้ไว้ออกมาผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ เฟลิเป้ยิ้มอย่างสบายๆเมื่อได้ยินคำพูดของเจเรมี่จากนั้นเขาก็หันหลังเดินตามเขาออกไป ที่สุดโถงทางเดินเจเรมี่พูดกับเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าเฟลิเป้คุณอาจจะหลอกลินนี่ได้แต่หลอกผมไม่ได้หรอกคุณใช้ลินนี่อย่างมีจุดประสงค์ เฟลิเป้ฟังเงียบๆโดยไม่เถียงเขายิ้มแทนแล้วพูดว่าใช่แล้วฉันใช้วิล่าถ้าไม่ใช่เพราะวิล่ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับฉันที่จะได้บริษัทวิทแมนและคฤหาสน์วิทแมนมาอย่างรวดเร็วแบบนี้ หลังจากได้ฟังคำตอบที่ไม่สำนึกผิดของเขาเจเรมี่ก็งอนิ้วของเขาด้วยข้อนิ้วที่เริ่มดังเอียดเฟลิเป้คุณนี่มันน่ารังเกียจจริงๆน่ารังเกียจเฟลิเป้หัวเราะขณะที่ความเย่อหยิ่งไหลออกมาจากดวงตาเขานายเองก็น่ารังเกียจเหมือนกันไม่ใช่เหรอนายทำร้ายวิล่าจนกระทั่งเธอเกือบจะตายในตอนนั้นแต่ตอนนี้นายต้องการให้เธอกลับมา หลังจากที่เห็นเธอเปลี่ยนไปอย่างนั้นเจเรมี่ดูเหมือนว่านายจะน่ารังเกียจมากกว่าฉันอีกนะ ในเรื่องนี้เจเรมี่รู้ว่าเขาทำผิดต่อเมเดลีน อย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการให้เมเดลีนกลับมาเพียงเพราะว่าเธอเปลี่ยนไปอย่างที่เฟลิเป้พูดถึง เขารักเธอมันเป็นความลับในใจของเขาซึ่งไม่มีใครรู้หรือถูกเชื่อเลยในตลอดหลายปีที่ผ่านมา เมื่อวิล่าฟื้นและอาการบาดเจ็บของเธอหายดีแล้วเธอจะร้องขอใบหย่ากับนายทันทีเมื่อถึงตอนนั้นฉันจะส่งเธอกับแจ็คสันไปที่เมืองเอฟก่อนเฟลิเป้เปิดเผยแผนการของเขาต่อเจเรมี่โดยไม่สนใจว่าเจเรมี่จะขัดขวางแผนของเขาหรือไม่ เมื่อเขาเห็นความหงุดหงิดและความเหงาหงอยแวบผ่านดวงตาของเจเรมี่รอยยิ้มของเฟลิเป้ก็กว้างขึ้น หลานรักของฉันดูเหมือนว่าไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือลูกชายของนายก็ตามนายจะไม่สามารถเรียกพวกเขากลับมาได้อีกเลยในชีวิตนี้ในไม่ช้าวิล่าจะเป็นผู้หญิงของฉันและแจ็คสันก็จะเรียกฉันว่าพ่อของเขาเช่นกัน ไม่มีใครยอมรับการสูญเสียและการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ได้นับประสากับเจเรมี่ผู้ซึ่งห่วงใยและรักเมเดลีนอย่างสุดหัวใจ ดวงตาของเขาเย็นเยียบขึ้นขณะที่การจ้องมองของเขาเต็มไปด้วยความก้าวร้าวรุนแรงและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในชีวิตนี้ลินนี่จะเป็นผู้หญิงของฉันคนเดียวเฟลิเป้อย่าคิดว่านายจะพาเธอไปจากฉันได้ จริงเหรอถ้าอย่างนั้นเรามารอดูกันเฟลิเป้ยิ้มอย่างสนุกสนานก่อนจะหันหลังเดินจากไป ในตอนแรกเจเรมี่อยากจะหยุดเขาไว้แต่จู่ๆเอโลอิสก็วิ่งออกมาจากห้องของเมเดลีนด้วยความตื่นตระหนกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติโดยไม่รู้ตัวเขารีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องพักทันที เมื่อเห็นเมเดลีนนอนอยู่บนเตียงด้วยเปลือกตาที่สั่นไหวไปมาอย่างรวดเร็วเขาจึงรีบไปที่เตียงด้วยความตื่นเต้นและเขย่ามือเย็นๆของเมเดลีนด้วยความสงสาร ลินนี่ลินนี่ตื่นแล้วเหรอ เฟลิเป้ตามเขาเข้าไปในห้องและรู้สึกไม่พอใจเมื่อเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า จากนั้นเอโลอิสก็เรียกหมอเข้าไปในห้องพักซึ่งทันใดนั้นเองเธอก็รู้ว่ามีชายอีกสองคนในห้องพักเธอมองไปที่หมอแล้วถามว่าคุณหมอคะลูกสาวของฉันดูเหมือนจะตื่นแล้วคุณดูได้ไหมคะว่าเธอสบายดีหรือเปล่า เจเรมี่ลุกขึ้นก่อนแล้วให้หมอตรวจอาการของเอลีนเอโลอิสเตือนเจเรมี่ที่ยังคงจับเมเดลีนไว้แน่น เมื่อเห็นคุณหมอที่เดินเข้ามาเจเรมี่ก็ปล่อยมือของเมเดลีนในเวลาเดียวกันที่เขาปล่อยมือเธอเมเดลีนก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา เอลีนเธอฟื้นแล้วจริงๆด้วยเยี่ยมมากดวงตาของเอโลอิสเปียกโชกไปด้วยความสุข เจเรมี่เองก็รู้สึกว่าน้ำหนักในหัวใจของเขาลดลง เมเดลีนกระพริบตาที่ขุ่นมัวอย่างระวังก่อนจะมองไปรอบ ฮ่าฮ่า คุณหมอรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อตรวจสอบเมเดลีนแต่เธอก็หลีกเลี่ยงเขาอย่างระมัดระวังในทันใดด้วยท่าทางที่น่าสงสัยบนใบหน้าของเธอคุณกำลังทำอะไร เจเรมี่รีบเข้าไปและทำให้เธอสงบลงด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลขณะที่พูดว่าลินนี่คุณเพิ่งตื่นขึ้นมาหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บให้หมอตรวจคุณนะอย่ากลัวไปเลย เมเดลีนจ้องไปที่ใบหน้าของเจเรมี่อย่างครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนที่อยู่ๆเธอก็จ้องมองเฟลิเป้ที่ยืนอยู่ข้างประตูในทันทีเฟลิเป้คนพวกนี้เป็นใครกันคะทำไมพวกเขาถึงบอกว่าฉันบาดเจ็บล่ะ บทที่539คำถามที่เมเดลีนถามทำให้ทุกคนในห้องพักคนไข้ตกใจ เอลีนฉันเป็นแม่ของหนูเอโลอิสชี้ที่ตัวเองในขณะที่ดูตื่นตระหนกมีน้ำตาคลออยู่ในดวงตาของเธอ เป็นเรื่องยากสำหรับเจเรมี่ที่จะเชื่อเรื่องนี้แล้วมันก็น่าเหลือเชื่อยิ่งกว่าเดิมเมื่อเขาเห็นการแสดงออกที่สับสนและระมัดระวังบนใบหน้าเล็กๆอันบอบบางซึ่งอยู่ตรงหน้าเขา มันเป็นไปได้อย่างไร เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้หญิงที่รักเขามากคนที่ทั้งเกลียดชังและรักเขาจนแทบคลั่งเธอได้ลืมเขาไปแล้วจริงๆเหรอ หลังจากผ่านพ้นความตกใจไปได้เฟลิเป้ใช้เวลาอันสั้นที่สุดเพื่อไขข้อสงสัยของเขาจากนั้นเขาก็ยกริมฝีปากยิ้มเหยียดและเดินไปที่เมเดลีนด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นวีล่าไม่ต้องห่วงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะอยู่เคียงข้างคุณให้หมอดูอาการของคุณก่อนนะ หลังจากฟังคำพูดของเฟลิเป้อย่างถี่ถ้วนแล้วเมเดลีนก็ให้ความร่วมมือและให้หมอตรวจดูเธอ เจเรมี่ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นต่อหน้าเขาเลยจริง ฮ่าฮ่า เมเดลีนไม่รู้จักเขาหรือเอโลอิสแต่เธอยังคงจำเฟลิเป้ได้อย่างชัดเจนและเชื่อฟังเขาอย่างว่านอนสอนง่าย เจเรมี่รู้สึกราวกับว่ามีลูกศรเย็นเยียบหาหมื่นลูกพุ่งทะลุหัวใจของเขาจนทำให้เขาราวกับถูกแช่แข็ง เขานิ่งค้างอยู่ที่จุดนั้นจนกระทั่งหมอตรวจเมเดลีนเสร็จ ในห้องทำงานของหมอเจเรมี่ขมวดคิ้วและฟังหมอขณะที่อธิบายอาการของเมเดลีน ลิ่มเลือดในสมองของเธอเกือบจะหายไปแล้วโดยดูจากผลการซีทีสแกนแต่เธอกำลังประสบกับการสูญเสียความทรงจำบางส่วนอย่างกระทันหันซึ่งน่าจะเกิดจากเหตุผลทางจิตวิทยา บางทีเธออาจต้องการลืมบางคนหรือบางสิ่งที่ทำให้เธอไม่มีความสุขเป็นพิเศษและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดความจำเสื่อมแบบแยกส่วนนี้ขึ้น เธอไม่ต้องการย้อนนึกถึงความทรงจำที่ไม่ดี ดังนั้นตอนนี้เธอจึงจำแต่สิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขเท่านั้น พยายามอย่าไปกระตุ้นเธอเราจะต้องสังเกตอาการของผู้ป่วยอีกสักพัก หลังจากฟังคำอธิบายเจเรมี่และเอโลอิสก็รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวในทันทีที่พวกเขาเข้าใจ พวกเขาเข้าใจในหัวใจของพวกเขาด้วยว่าบาดแผลและการทรมานที่พวกเขาทำกับเมเดลีนนั้นโหดร้ายและไม่อยากที่จะจดจำ มันเป็นเรื่องปกติสำหรับเมเดลีนที่อยากจะลืม ไม่มีใครอยากจำสิ่งที่ทำร้ายพวกเขาหากเป็นไปได้แน่นอนว่าใครๆก็หวังว่าความทรงจำทั้งหมดของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความสุขและความปิติยินดี อย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีที่เมเดลีนกระตือรือร้นที่จะมอบความไว้วางใจและความชอบที่สุดพวกเขากลับมอบแต่ความเจ็บปวดและไม่แยแสเธอ เจเรมี่รู้สึกปวดใจอย่างรุนแรงและไม่มีใครที่สามารถจะเข้าใจขอบเขตของมันได้ เขากลับไปที่ห้องพักคนไข้และเห็นว่าเมเดลีนลุกจากเตียงแล้วเธอกำลังคุยกับเฟลิเป้ แสงแดดส่องลงมาบนใบหน้าที่กระจ่างใสไร้ที่ติของเธออย่างอ่อนโยนเมื่อเธอยิ้มดวงตาที่โค้งมนของเธอก็เปล่งประกายด้วยดวงดาว แต่เธอไม่เคยแสดงรอยยิ้มแบบนี้ต่อหน้าเขา นั่นเป็นเพราะเขาไม่เคยให้โอกาสเธอยิ้มแบบนี้เลย เฟลิเป้ฉันจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่เหรอคะฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเมเดลีนมองไปรอบๆตัวเธอและทันใดนั้นเองเธอก็มองเห็นเจเรมี่ที่ยืนอยู่ตรงประตูห้องพัก ทันทีที่สบตากันเจเรมี่ก็หวังว่าเขาจะเห็นบางอย่างในสายตาของเมเดลีนแม้ว่าจะเป็นความเกลียดชังก็ตามทว่าดวงตาของเมเดลีนนั้นมีเพียงความเฉยชาเธอมองมาที่เขาราวกับเขาเป็นคนแปลกหน้า ทำไมคนนั้นถึงมองมาที่ฉันเมเดลีนมองออกไปและถามเฟลิเป้อย่างสงสัย เฟลิเป้เหยียดริมฝีปากขึ้นเป็นรอยยิ้มกระตุกความคิดขณะที่เขาแนะนำและพูดว่าเขาเป็นหลานชายของผมเอง เจเรมี่ เจเรมี่ เมเดลีนพูดซ้ำด้วยสีหน้าว่างเปล่าเธอหันไปมองเจเรมี่อีกครั้งก่อนจะเดินเข้าไปหาเขา หัวใจของเจเรมี่เต้นเร็วขึ้นในทันทีเมื่อเขาเห็นเธอเข้ามาใกล้ความคาดหวังถูกจุดประกายในดวงตาของเขาอีกครั้ง บทที่540ขณะที่เมเดลีนเดินเข้าไปหาเขาเธอเพียงแสดงรอยยิ้มที่สุภาพเท่านั้นสวัสดีคุณวิทแมนฉันเป็นคู่หมั้นของเฟลิเป้วิลล่าค่ะ การแนะนำตัวของเธอทำลายหัวใจของเจเรมี่เป็นชิ้นๆแต่นั่นทำให้เฟลิเป้เผยรอยยิ้มกุมชัยอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เจเรมี่บังคับตัวเองให้สงบลงแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้และจับมือของเมเดลีนอย่างกระทันหันลินนี่ผมไม่ใช่คุณวิทแมนผมเป็นสามีของคุณ เมเดลีนดึงมือของเธอกลับอย่างแรงทันทีที่เธอได้ยินคำพูดนั้นเธอจ้องมองเขาอย่างไม่พอใจคุณวิทแมนโปรดให้เกียรติด้วยค่ะในอนาคตฉันจะเป็นป้าของคุณนะคะ จึก คำพูดที่คุ้นเคยเหล่านั้นส่งผ่านแก้วหูของเจเรมี่อีกครั้งนั่นทำให้หัวใจที่บอบช้ำของเขาถูกโรยไปด้วยเกลือ เลือดเติมจนเต็มหัวใจของเขาราวกับว่าความเจ็บปวดจากมันได้ฉีกถึงจนทำให้ลมหายใจของเขาผิดปกติ เจเรมี่อย่าพูดเล่นแบบนั้นสิวิล่าจะโกรธเอานะเฟลิเป้เดินเข้าไปหาและเตือนอย่างจริงจัง ดวงตาของเขาสบตากับความก้าวร้าวของเจเรมี่อย่างกระชั้นชิดและรอยยิ้มของเขาก็ลึกขึ้น วีล่ายังไม่สบายอยู่ฉันคิดว่านายคงไม่ต้องการให้ป้าในอนาคตของนายถูกรบกวนอีกต่อไปใช่ไหม เขาบอกเป็นในว่าเจเรมี่ควรเลิกพูดถึงอดีตกับเมเดลีนโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของเขากับเธอ เพื่อที่จะฟื้นฟูสภาพของเมเดลีนในตอนนี้เจเรมี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องอดทนกับมัน ในขณะนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมอบเมเดลีนให้เขา มันรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกแทงด้วยลูกศรนับพันเพียงเพราะเห็นว่าผู้หญิงที่เขารักกำลังตกอยู่ในอ้อมแขนของชายอีกคนหนึ่ง บ่ายวันนั้นผู้อาวุโสวิทแมนก็ตื่นขึ้นเช่นกัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากร่างกายที่แก่ชราของเขาประกอบกับผลข้างเคียงจากพิษผู้อาวุโสวิทแมนจึงสูญเสียความสามารถในการดูแลตัวเองไปโอกาสฟื้นตัวของเขามีน้อย กล่าวอีกในหนึ่งแม้ว่าท่านปู่จะยังคงมีความคิดของตัวเองแต่เขาไม่สามารถพูดหรือเคลื่อนไหวได้อีกต่อไปสถานการณ์นี้จะดำเนินต่อไปจนถึงวันที่เขาเสียชีวิต คาเลนดูแลชายชราเพียงวันเดียวหลังจากนั้นเธอก็ผลักความรับผิดชอบให้อีวอน เธอต้องใช้เงินหลายหมื่นในการจ้างผู้ดูแลเธอไม่เต็มใจที่จะจ่ายเงินไม่ว่ามันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม เธอเคยใช้เงินมากกว่านั้นเพื่อเป็นเงินค่าขนมของหนึ่งวันแต่ตอนนี้เธอไม่มีแม้แต่เงินติดกระเป๋าด้วยซ้ำด้วยสภาวะที่ตึงเครียดต่างๆเหล่านี้คาเลนจึงกล่าวโทษเมเดลีนทั้งหมดเธอเดินไปที่ห้องพักของเมเดลีนด้วยความโกรธเธอต้องการให้เมเดลีนพบกับปัญหาในขณะที่เจเรมี่ไม่อยู่ที่นี่อย่างไรก็ตามเธอพบว่าพยาบาลสาวกำลังจัดเตียงอยู่นั้นจากนั้นเธอก็พบว่าเมเดลีนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลไป เธอไม่ได้หัวแตกแล้วมีเลือดคลั่งในสมองเหรอทำไมเธอออกจากโรงพยาบาลไปไวขนาดนี้คาเลนถามด้วยความไม่พอใจ พยาบาลขมวดคิ้วและพูดว่าเธอไม่ได้หัวแตกนะคะและลิ่มเลือดก็หายไปเรียบร้อยแล้วเธอแค่ความจำเสื่อมและลืมบางสิ่งบางอย่างไปเท่านั้น อะไรนะความจำเสื่อมคาเลนไม่เชื่อเธอกล้าที่จะดึงกลอุบายแบบนี้มาจากละครทีวีจริงๆเธอต้องพยายามเอาชนะใจเจเรมี่อีกครั้งแน่ๆคาเลนเดินออกจากห้องพักผู้ป่วยพร้อมกับสาปแช่งอย่างต่อเนื่องเธอไม่คิดว่าจะได้เห็นร่างของเมเดลีนปรากฏขึ้นไม่ไกลจากตรงหน้าเธอ เมเดลีนกำลังรอให้เฟลิเป้ดำเนินการตามขั้นตอนการออกจากโรงพยาบาลและบังเอิญผ่านห้องพักผู้ป่วยของผู้อาวุโสวิทแมน ประตูห้องพักเปิดแง้มอยู่เธอมองเข้าไปข้างในด้วยความสงสัย ด้วยสีหน้าที่ย่ำแย่อีวันเทน้ำจากอ่างน้ำตรงๆเพื่อล้างเท้าข้างหนึ่งของผู้อาวุโสวิทแมนผู้ซึ่งเป็นอัมพาตและนั่งในรถเข็นจากนั้นเธอก็กระแทกอ่างน้ำลงกับพื้น แม่งเอ้ยไอ้แก่ตายยากทำไมแกไม่ตายตายไปล่ะยาพิษนี้ไม่สามารถแม้แต่จะฆ่าแกได้และตอนนี้แกก็ต้องการให้ฉันรับใช้แกจริงๆสินะไอ้ศพเดินไม่ได้นี่ อีวันยื่นนิ้วออกเพื่อจิ้มไปศีรษะของผู้อาวุโสวิทแมนที่จ้องมองเขม็ง แกกำลังจ้องอะไรขืนแกล้งมาที่ฉันอีกครั้งแล้วล่ะก็ฉันจะให้แกดื่มน้ำล้างเท้าฉันโกรธมาก ในที่สุดฉันก็หาวิธีแกล้งเป็นเมเดลีนเพื่อให้ทุกคนคิดว่าหล่อนคือคนเดียวที่พยายามจะฆ่าแกได้แล้วแท้ๆความผิดพลาดเพียงอย่างเดียวในการวางแผนทั้งหมดนี้ก็คือชะตากรรมอันแข็งแกร่งของแกดูเหมือนว่าคราวหน้าฉันจะต้องเพิ่มปริมาณสินะ จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ